ครับผมขอชื่นชมศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม และเครือข่ายผู้ประสานงานศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมของทุกกระทรวงนะครับ ที่ในปีที่ผ่านมาเราได้ช่วยกัน ผลักดันขับเคลื่อนงานต่อต้านข่าวปลอมจนประสบความสำเร็จครับทำให้ข่าวปลอมเนี่ย ลดปัญหากระทบกับพี่น้องประชาชนไปได้เยอะมาก ที่สำคัญพี่น้องประชาชนก็มีความตื่นตัวความสนใจกับเรื่องข่าวปลอมนะครับ เข้ามาเป็นเครือข่ายให้ความร่วมมือกับพวกเราทุกคนจนงานข่าวปลอมประสบความสำเร็จ ก็เรียนนะครับว่าผมจะขยายขอบข่ายของงานแก้ปัญหาข่าวปลอม ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ จะลงไปดูถึงเรื่อง การทำธุรกิจผิดกฎหมายออนไลน์ นะครับ การหลอกลวงฉ้อโกงประชาชน เว็บพนันออนไลน์ การขายของผิดกฎหมาย ทุกๆเรื่องที่สร้างปัญหาพี่น้องประชาชนในโลกออนไลน์ เราจะใช้ระบบ Social Listening นะครับ คอยตรวจติดตาม นะครับ แล้วก็ปิดกั้น ดำเนินคดีเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนให้เร็วที่สุด ก็ขอความร่วมมือจากพวกเรานะครับ ทางกระทรวง DE เนี่ยจะมีช่องทางติดต่อเพื่อท่านแจ้งเบาะแสหรือแจ้งปัญหาเข้ามาได้นะครับ ทั้งใน Line Official Line OA ที่ใช้ชื่อว่า Line ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ก็ขอเชิญพวกเรามาสมัคร เป็นสมาชิกในกลุ่ม Line นะครับ และคอยติดต่อสื่อสารกับกระทรวง มีทั้ง Twitter Facebook เว็บไซต์ Anti Fake News Center หรือจะใช้โทรศัพท์ก็ได้นะครับ กด 1111 ต่อ 87 หรือมีเห็นการขายของผิดกฎหมาย มีเว็บไซต์ที่ผิดกฎหมาย แจ้งเข้ามาที่กระทรวงได้นะครับ ที่เบอร์โทร 1212 พวกเราจะรีบดำเนินการแก้ปัญหาให้ท่านครับ